น้ำแกงพร้อมปรุงรอยไทย ใครทำก็อร่อย
สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้รอยไทยไอเดียกับผมสุทธิพงษ์ทัศน์พิทักษ์กุลกลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ภารกิจเมนูโปรดประจำบ้านของเรานะครับ มีไอเดียเก๋มานำเสนออีกแล้วนะครับ กับแกงส้มชะอมชั้น เดี๋ยวไปดูวิธีการทำกันเลยครับ เริ่มต้นจากการอุ่นหม้อของเราให้ร้อนนะครับ แล้วก็ใส่รอยไทยแกงส้มนะฮะลงไป หมดเลยครับ อุ่นรอยไทยแกงส้มของเราให้เดือดนะครับ ให้ร้อน ปรุงรสชาติตามใจชอบด้วยเกลือ และพริกไทยนะครับ คนเครื่องปรุงของเราให้เข้ากันนะฮะแล้วก็ชิมรสชาติตามใจชอบนะฮะชิมเพื่อให้มั่นใจนะครับ ว่ารสชาติกลมกล่อมได้ที่ พร้อมที่จะจัดจานและรับประทานกันได้เลยครับ ผมจะนำเอาชะอมนำมาบรรจงวางลงในจานเสิร์ฟของเรานะครับ จากนั้นนำเอาผักคอสนะครับที่หั่นเรียบร้อยแล้ว ลงในระหว่างชั้นของชะอมอีกทีหนึ่งนะครับ นี่ครับเรียกได้ว่าเป็น Tower of ชะอมชุบไข่นะฮะ จากนั้นนำเอาปลาสลิดที่เราทอดกรอบเรียบร้อยแล้วนะครับนำมาวางแต่งลงบนยอด tower หรือยอดหอคอยของเรานะฮะ กระเจี๊ยบ dehydrate นะครับ วางแต่งไปรอบๆ tower ของเรานะฮะ จากนั้นนำเอาแกงส้มที่เราได้ทำมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ราดลงไปในจานเลยครับ สุดแสนที่จะง่ายกับภารกิจเมนูโปรดประจำบ้านกับรอยไทยไอเดีย เมนูนี้ก็คือแกงส้มชะอมชันครับ ง่ายๆเลยนะครับ มีรอยไทยอยู่ใกล้ตัวไม่ต้องกลัวอด สามารถอิ่มอร่อยได้ทุกที่ทุกเวลานะครับ ส่วนวันนี้รอยไทยไอเดียขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับ พบกับเราได้ใหม่ในครั้งต่อไป สวัสดีครับ
อำพลฟูด
อ๋อ
ตอนนี้พระเอก Transformer ก็เป็นอะไรกันไม่รู้นะ
เมื่อวานไงใช่ไหมเราก็คุยไปเนาะ
ไซอาลาบัฟนะ เมื่อวานมีสองคดีเรื่องของการไปโวยวายหรือเป็นอะไรสักอย่างหนึ่ง
ค่ะ
ล่าสุดเลยนะครับผม ไปฉีดใส่ร้านอาหาร
เอ้า
กำแพงร้านอาหารเขา
The local present อะไรนะ
นะ ผมว่าไอดอลของไซอาลาบัฟเนี่ยน่าจะเป็นบีเบอร์
เออ
จริง
เออยังไงใครเป็นอะไรแล้วใครไม่รู้เหมือนกันแต่ Transformer นี่เขามีประเด็นอีก
ไม่รู้ มีประเด็นว่า
พี่บอยไง
อ้าวเหรอบิทนี่ก่อน
Transformer ไปเลย
เอา Transformer เลยแล้วกันนะคืออย่างนี้ครับท่านผู้ชมครับในหนังเรื่อง Transformer เนี่ยจะมีอดีตสมาชิกวงซูเปอร์จูเนียร์อย่างหานเกิงนะ
ค่ะ ใครนะใครนะ
หานเกิง ฮานเกิงที่จะร่วมเล่น
ฮันเกิง ฮันเกิงไม่ใช่คนเกาหลี
ไม่ใช่ใช่นี่ไง ฮันเกิงเองนะฮะก็ถือว่าเป็นนักแสดงหนึ่งในนั้นแต่แฟนคลับเสียจุยมากอยู่
ทำไมอะคะ
ออกแค่5 วินาที
เอาก็
ด้วยชื่อเพลงว่า
อ๋อ
Who Control
เป็นเพลงหลักเลยนะคะคุณผู้ชม
ขอบอกว่าน่ะเป็นเพลงจีนเพลงแรกที่หนังฮอลลีวูดเอามาใช้ประกอบหนังนะจ๊ะจะบอกให้ เพราะว่าเพลงนี้เนี่ย
หรอ
ทำไมอ่ะ
พี่บอยมันก็ต้องห่วงตัวบ้างอะไรบ้างให้ไปดูหนังกับผู้ชายง่ายๆได้ยังไงเอาเข้าข่าวต่อไปเลยดีกว่ามาทางป๊อป <laughs> ตอนนี้เราแต่งตัวกับหนุ่ม host เอาข่าวต่อไปนะคะเป็นเรื่องของ pop star บริตนีย์สตาร์เอ้ยบริตนีย์สเปียร์นั่นเอง
เห็นไหมเราก็เป็นอย่างเงี้ย
<laughs> ต้องบอกว่าล่าสุดเนี่ย
มีอะไรเรื่องอ้วน
เขามี return กลับมาใช่ไหมมาโชว์มามีคอนเสิร์ตดูเหมือนจะไปไม่รอดคุณผู้ชมเพราะว่าหลังจากที่ประกาศแยกทางกับแฟนหนุ่มนักกฎหมายเป็นหมาดๆโชว์ครั้งนี้ดู
ทำไมอ่ะ
ก็โดนข่าวมากระหน่ำอีกต่างหากเพราะว่า ในคอนเสิร์ต Britney Piece of Me เนี่ยนะคะที่ Planet Hollywood ในเมือง Sin City Las Vegas ต้องบอกว่าเป็นคอนเสิร์ตต่อเนื่องแบบมาราธอนร่วม100 รอบได้ที่นางไปเซ็นสัญญาไว้เนี่ยกำลังโดนด่าอย่างหนักเลยเพราะว่า
ทำไมอ่ะ
ก็พี่บอยการแสดงครั้งนี้เนี่ยดูเหมือนจะทำให้คนผิดหวังมากเพราะว่าถือว่าเป็นโชว์ที่ห่วยเขาว่าอย่างนั้นเพราะนอกจากหุ่นจะเพละแล้วเสียงก็ไม่ดีอีกและพอ lip sync ก็ดันไม่เนียนอีกก็โดนจับได้อีกต่างหากงานนี้ก็เลยโดนด่าว่าเสียเงินเปล่าๆถึงขั้นว่ามีคนลุกออกจากโชว์ก่อนที่จะจบด้วยซ้ำนะคะ
คืออย่างนี้ท่านผู้ชมครับที่ลาสเวกัสนะฮะเขาจะมีการโชว์ของศิลปินระดับโลกในเยอะแยะมากมายที่ผ่านมาคริสเตียนดิออร์ก็ทำไว้ดีมากเขาโชว์ไปเลย100โชว์นะฮะที่ลาสเวกัสแต่ดีมากแต่ล่าสุดบริตนีย์สเปียร์เองเนี่ยเป็นหนึ่งที่ไปโชว์แต่ไม่ดีอ่ะ
ค่ะ แต่กลับกลายเป็นได้รับเสียงตอบรับไม่ดีเลย
แต่อันนี้มันก็คือเป็นเรื่องของคนเมาส์มอยหอยสังนะอยู่จริงๆต้องมีโอกาสได้ไปดูเอง
ก็ ใช่ต้องรอดูว่าจะเป็นยังไง
แล้วจะได้รู้ว่าบริตนีย์เองเนี่ยเขายังไง
แต่ว่าแม้แต่อัลบั้มล่าสุดบริตนีย์จีนก็กระแสไม่ดีเหมือนกัน
กระแสไม่ดีใช่ไหมงั้นแสดงว่าก็คงจริงนะลงจริงแล้วแหละแต่ว่าจะถึงช่วงเวลา
ก็ต้องรอดูว่ายังไง
ขาลงแต่เขาก็ลงนานแล้วนะ
ไม่หรอกก็อย่าไปกระโซกระหน่ำอะไรมากไม่ชอบก็ไม่ต้องดูดีกว่าเดี๋ยวนางเครียดเดี๋ยวคนผม
เป็นญาติกับเขาเหรอ
เป็นห่วงเขาเราเป็นแฟนเขาตอนเด็กๆ
เป็นตอน oops
She's so lucky นะ
I did it again
คุณผู้ชมคะติดตามรายละเอียดเรื่องราวต่างๆของบันเทิง 5 หน้า 1 ได้ทาง Facebook และ Instagram รายการด้วยนะคะเข้าไปติดตามกันได้เลยบันเทิง 5 หน้า 1
ถูกต้องนะฮะ แล้วก็ติดตาม IG บอยพิษณุได้ที่ boy_pisanu นะครับ
โอเค
แล้วก็มิ้นทิตานะครับผม
มิน _ ทิตานะคะและอย่าลืมอุดหนุนซันซีดด้วยนะคะ
ถูกต้องนะฮะ
ตอนนี้มันเป็นของใหม่ดีมาก
<laughs> ท่านผู้ชม ใกล้แล้วนะ อยากหยุดความเหงา เดี๋ยวเร็วๆนี้ผมจะ
จะPR อะไรนักหนาเนี่ยเอาทุกอย่างเลยเหรอ
ไม่มันเวลาเหลือ
อ๋อรอ
เดี๋ยวก็ได้เต้นกันลืมแก่กันหรอก
ละครนะคะมินิตากำลังจะละคร on air 3-4 เรื่องแล้วรอดู
<laughs> เป็นช่วงโปรโมชั่น ช่วงนี้เพราะเวลาเหลือนะขอบคุณมิสลิลลี่ส่งตรงจากกรุงเทพทุกช่อทั่วไทยด้วยนะครับท่านผู้ชมครับ
ขอบคุณนะคะ
แล้วก็ชุดพิธีกรจาก
Epiphany แล้วก็ Pastel Artist ค่ะ
ถูกต้องนะฮะ ฝากนี่ด้วยนะฮะ นี่เลยบุรีรมย์
อะไรคะ
รายการดีมีคุณภาพนะฮะหมดเวลาแล้วนะครับเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้นะฮะ
ค่ะ
สวัสดีครับ
ไปค่ะสวัสดีค่ะ